สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ วันนี้ไม่ได้มาทำอาหารนะฮะแต่จะมา รีวิวนี่ครับ อันนี้คือ ถ้วยร้อนนะครับ แต่ว่าร้อนได้ไม่ต้องเติมน้ำร้อนนะมันเป็นถ้วยของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอะ ที่ตอนนี้มีขายอยู่ทุกเซเว่นนะครับ มีขายอยู่ทุกเซเว่นราคาถ้วยละ 35 บาท ตอนนี้ที่เห็นอยู่มีประมาณ 3 รสนะครับ ที่ผมเอามาเนี่ยมันจะมี Black Shabu Soup นี่แบบนี้นะครับ แล้วก็ มาล่า นะ2อัน มันจะมีแจ่วฮ้อนอีก1อันที่ผมไม่เอามาว่าผมไม่ชอบ <laughs> กินแจ่วฮ้อน เดี๋ยวต้องบอกกันว่า ถ้วยเนี่ยมันมีมานานแล้วนะ ถ้าใครเคยดูเขารีวิวไปแล้วก็ผ่านไปได้เลยครับ เผื่อมันเป็นประโยชน์นะครับ ต่อคนที่ อาจจะไม่สะดวกที่จะต้มน้ำนะ ไม่สะดวกที่จะต้มน้ำนะครับ อย่างเช่นกำลังเดินทางอยู่ในรถอะไรอย่างนี้นะ ชาวหอพัก นักเรียนนักศึกษาที่ไม่อยากต้มน้ำไม่อยากใช้คำว่าขี้เกียจ <laughs> ดูนะ ดูใส่ร้ายเขาเกินไป ไม่อยากจะต้มน้ำไม่สะดวกแล้วกันเนาะไฟดับสมมุติไฟดับอยากกิน มาม่าไม่ใช่มาม่ามันไม่ใช่มาม่ามันเป็น บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ยี่ห้อหนึ่งแล้วกันนะครับ เราไม่สะดวกที่จะต้มน้ำสมมุติไฟฟ้าดับถ้วยนี้สามารถเติมน้ำเปล่าๆเนี่ยน้ำเย็นธรรมดาเนี่ยนะ แล้วทำให้มันร้อนได้นะครับ มันจะมีถุงร้อนอยู่ข้างใน เดี๋ยววันนี้เลยมาลองทำให้ดู เพราะว่ายังไม่เคยทำเหมือนกันนะครับ เมียแอบมอง <laughs> โอเค เดี๋ยวมาลองดูเนาะ นี่นะครับสองรสที่ผมเลือกมามาล่ากับแบล็กชาบูนะ เด็กหอหลายคนบอกว่าโอ้โห คุณลุงเขามีมานานแล้ว ไม่รู้แหละ อันไหนเป็นสิ่งใหม่สำหรับผมผมว้าวหมดอะ <laughs> เมื่อก่อนมันไม่มีไงแบบเนี้ยที่แบบ ไม่ต้องใช้น้ำร้อนเนี่ยนะ ตามันอ่ะ ถ้วยร้อนนะครับ มันจะมี2ชั้นนะครับ อันนี้อะไรช้อน มีช้อนกับส้อมให้ด้วยในซอง อันนี้น่าจะเป็นเครื่องปรุง ปึ๊บ อันนี้ก็เป็นบะหมี่ ธรรมดาเนี่ยเนาะ นี่ถ้วยมันจะเป็นนี้ ที่จริงเขามีเนี่ย ไออะไรนะ วิธีปรุงวิธีอะไรเนี่ยชัดเจนมากเลย นะครับ แยกถ้วยด้านในออกจากการฉีกถุงฟอยล์นะครับเนี่ย อันนี้มันจะเป็นฟอยล์ <coughs> สำหรับทำความร้อนในการทำอาหารคำเตือนนะครับห้ามกินห้ามหยิบหลีกเลี่ยงไฟ เนี่ยห้ามสัมผัส ขณะที่ร้อนอยู่อะไรอย่างนี้นะแล้วก็ฉีกออกมา ก็เป็นถุงแบบนี้เฉยๆเนาะ นี่ ใส่ไว้ตรงก้นมันอย่างเงี้ยนะ แล้วเขาบอกว่าให้เติมน้ำตรงขีดนี้นะ ขีดเนี่ย เขาจะบอกว่าเติมน้ำ ให้พอดีกับขีดด้านล่าง เนี่ยนะ โอเค เราก็จะเติมน้ำลงไปเดี๋ยว อันนี้เราต้องปรุงก่อนไหม เดี๋ยวผมเติมน้ำแล้วนะครับ โอเค เติมน้ำตามขีดที่เขาบอกเลยนะ อุ้ยเริ่มเดือดเริ่มเดือด เห็นไหม ใส่นี่ลงไปก่อน แล้วก็เติมน้ำด้านบนด้วยอันที่เราจะกิน แล้วก็เครื่องปรุง เครื่องปรุงรสมาล่า เสร็จแล้วเราก็ต้องปิดฝานะครับปิดฝาเหมือนเดิม เขาให้ปิดฝาไว้เนี่ยประมาณสัก15 นาทีเฮ้ยไม่ใช่15 นาที 5-10 นาที อันนี้จะวางก็ได้ไม่วางก็ได้เนาะมันวางสวยๆเฉยๆเดี๋ยวผมจะรอสัก ประมาณ10 นาทีแล้วกัน 10 นาทีผ่านไปแล้วนะแต่ดูควันยังพุ่งอยู่ ร้อนเลยนะไม่น่าเชื่อว่าถุง ฟลอยจะทำให้โอ้โห มันร้อนได้ขนาดนี้เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ นี่ เขามีช้อนมาให้นะกับตะเกียบ ไม่ใช่กับส้อม แต่ผมเตรียมตะเกียบมา โอ้โห ก็เหมือนกับการต้มน้ำร้อนเด๊ะๆเลยนะ โอ้โหร้อนร้อนร้อน ถุงก็ออกไม่หมด ถ้าใครอยากกินร้อนๆอย่างเงี้ยก็ กินได้เลยเงี้ย แต่ผมว่ามันร้อนไปอ่ะ เอาออกไม่ได้เลยนะมันร้อนมาก สรุป <laughs> คือต้องกินอย่างนี้นะแต่คืออยากจะให้ดูด้านในว่า มันร้อนจริงๆอ่ะ โอ้ยจะออกได้ไหมเนาะ สรุปว่าออกไม่ได้นะมันร้อนมันร้อนมาก อย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง เอาออกไม่ได้ก็กินแล้วร้อนอย่างนี้แหละ อร่อยอร่อยใช้ได้ ไม่น่าเชื่อว่า ถุงร้อนจะทำให้มันร้อนได้ขนาดนี้นะ ขนาดจะดึงไอ้ถ้วยด้านบนออกยังไม่ได้เลย โดนมือเนี่ย อันนี้นึกไปถึงการเอาไปต้มน้ำ กาแฟได้สบายเลยนะอันนี้ พอเดี๋ยวกินต่อ คือมันร้อนมากๆ โอเคเนาะ ขอลองอีกทีน่าจะออกได้แล้วเพราะมันไม่มีควันแล้วนะ โอ้ย ไม่น่าเชื่อว่ามันจะร้อนได้นานขนาดนี้ดูดิ โอ้ย จบ <laughs> ดู โอ้โห อ่ะเช็ดเรียบร้อยแล้วที่มันหกเมื่อกี้นะครับยกออกจนได้เรื่องเลย <laughs> มันร้อนนะมันร้อนมือไม่น่าเชื่อเนาะว่าถุงเล็กๆนะครับที่เทน้ำธรรมดาน้ำเย็นธรรมดาน้ำเปล่าเนี่ยลงไปมันจะทำให้ร้อนได้ขนาดนี้ร้อนนานมากนะเป็นแบบ20 นาทีอะได้อะ10ผมว่านานกว่านั้นอะนะครับแล้วตอนเอาไปทิ้งนะครับควรจะรอให้ถุงเนี่ยมันเย็นก่อนนะครับถ้าเอาไปทิ้งถุงขยะผมว่ามันอาจจะเกิดปฏิกิริยาทำให้แบบ สิ่งของในถังขยะไหม้ได้เลยนะ ฮะอันนี้ต้องรอให้มันเย็นสักพักก่อนแล้วค่อยเอาไปทิ้งนะครับ เดี๋ยวจะกินต่อ <laughs> รสชาติโอเคใช้ได้นะครับแล้วก็ร้อนอย่างที่ถ้วยมันบอกจริงๆด้วยเหมาะกับคนที่เดินทางไปกางเต็นท์อุทยานอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาไม่ให้แบบใช้เตาแก๊สก่อไฟหรือว่าเอาไว้ในหอพักไม่อยากจะต้มน้ำวันไหนไฟดับก็ช่วยได้นะครับหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลฟเว่นแล้วก็ ร้านแถวโลตัสบิ๊กซีก็น่าจะมีนะผมว่านะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนี้นะครับเป็นสิ่งเล็กๆน้อยๆที่มารีวิวให้ น้องๆได้ดูกันนะครับรวมถึงพ่อบ้านแม่บ้านเนาะ นะครับฝากกดติดตาม Family Man ด้วยนะครับวันนี้ขอบคุณครับสวัสดีครับ จะกินต่อ